สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้อันเอารถหัวเดี่ยวอีกรุ่นหนึ่งเข้าใหม่ มาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ เรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันพาเจ้า ISUZU DMAX 1.9 นะครับปี 2016 อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดือน 10 แล้วตุลาคมนะฮะเดือนนี้อันมีสิ่งดีๆสิทธิประโยชน์พิเศษแล้วก็โปรเสริมต่างๆ นานามอบเพิ่มเติมให้นะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยจะมีเข้ามาที่ร้านเราเยอะมากเพราะนั้นคันนี้ถ้าเกิดมีเจ้าของแล้วหรือว่าอีกคันมีเจ้าของแล้วมีรถพร้อมไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสเข้ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับสีขาวเหมือนกันหมดนะฮะเดิมโรงงานไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดตอบกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนครับส่วนของตัวกระจังเนี่ย มันเป็นคอนเซปต์ใหม่นะฮะถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยอันว่าน่าจะใส่ให้เกือบหมดทุกคันนะครับหรือว่าไม่ยังไงก็แล้วแต่อันนี้ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าในส่วนของตัวกระจังแบบนี้เนี่ยคือมันจะมี2แบบ MY 16 17 MY 18 19 อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าใส่ให้ได้ไหมไม่ใช่เรื่องยากนะครับโลโก้แดงนะฮะสองอย่างนี้ที่เบิกให้ใหม่นะครับแล้วส่วนตัวไฟหน้าเดิมนะฮะตัดมงตัดหมอกยังไม่มีก็อันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมได้ราคาไม่เท่าไหร่นะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ สำหรับตัวเครื่อง 1.9 ลิตรนะฮะก็จะเป็นตัวบล็อกเล็กนะครับ DDI นะครับเครื่องเดิมโรงงานนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ warranty ร้านของเรานะครับก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆสภาพเดิมๆฮะสวยๆเนียนๆรถพร้อมใช้งานรถร่วมสบายๆวิ่งขนส่งอะไรอย่างนี้ทั่วไปอันนี้คุณลูกค้ามาเลือกกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านข้างเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีการคลีนนิ่งให้ใหม่นะครับก็คือขัดสีเคลือบผิวให้นะครับคันนี้จัดทรงตัวรถให้แล้วนะฮะเรียบร้อยข้างหน้านี่ประมาณ4นิ้วสอดนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยใส่เป็น CE 28นะฮะข้างหน้าก็จะเป็นตัว 9.5 รัดด้วยยาง 265 40 R18 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปี 2021 เลยมก.มีให้แม็กงานเทพๆไม่ใช่งานโหลนะครับแล้วก็ส่วนตัวไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะจริงๆเนี่ยเราจะมีทั้งแบบที่ยังไม่ได้ใส่ตู้กับใส่ตู้ให้คุณลูกค้าดูเป็นตัวอย่างแล้วแต่ว่าคันนี้ใส่ตู้ให้แล้วเรียบร้อย ความสูง 22 เมตร 10 แล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้ในเรื่องของตัวขนส่งอันนี้เราดำเนินการให้หมดเป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมวันรับรถต้องไปรับงานต่อเลยเต็มที่นะครับแล้วส่วนของล้อหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัว 10.5 นะครับแต่จริงๆแม็กเนี่ยสามารถเลือกลายได้เราไม่ได้แค่กำหนดเป็นตัว CE อย่างเดียวนะฮะลายอื่นตัวพิมพ์นิยมอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยเราก็มีให้เลือกครบนะครับเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับสำหรับตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนเก็บงานรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับและก็ส่วนของด้านหลังตู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงดวงไฟ2ดวงด้านบนนี่คือตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่มีความสูง3ระดับนะฮะเมตร80 2เมตรแล้วก็2เมตร10แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตัวฮิตๆเลยก็จะมีเมตร80กับ2เมตร10ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของตัว body ด้านนอกเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะ Blue Power ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับธรรมดาเลย CD วิดีโอ MP3 นะฮะเดิมๆนะครับแล้วก็เกียร์ manual นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ6 speed นะครับ5เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังสำหรับคันนี้มันจะเป็นตัว B นะฮะก็คือกระจกปรับมือหมุนแต่ว่าเราสามารถทำให้มันเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้นะครับใครอยากดูที่เป็นแบบปรับไฟฟ้าอ่านทำคลิปเดี่ยวไว้แล้วก็คือจะมีเป็นตัวตอนเดียวอีกคันหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ตู้นะฮะตรงนั้นคุณลูกค้าเข้าไปดูเพิ่มเติมได้น่าจะเป็นคลิปก่อนจากนี้นะครับลองเข้าไปเลือกดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับตรงนี้ทำความสะอาดให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะภายในสะอาดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วในเรื่องตัวการใช้งานทรงหล่อ ของใหม่นะครับตรงนี้ครบหมดแล้วครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัวคันนี้นะครับเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีก็ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทนะครับสำหรับราคานะครับจะอยู่ที่ 439,000 บาทอันย้ำนะครับ 439,000 บาทและนี่ถือว่าเป็นตัวคลิปแรกเลยนะฮะที่อันเพิ่งมีการมาพูดแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของตัวการผ่อนนะฮะสมมุติว่าคุณลูกค้าออกภายในเดือน 10 นี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับซื้อ 64 ผ่อน 65 ตรงนี้เราเป็นสิทธิประโยชน์พิเศษนะฮะให้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจตัวรถตอนเดียวบางคนเนี่ยไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับมีเครดิตใช้เงินออกรถ 6,000 บาทผ่อนอีกทีปีหน้าไม่มีเครดิตใช้เงินดาวเริ่มต้น 6,000 บาทผ่อนอีกทีปีหน้าตรงนี้ถือว่าสุดคุ้มเลยนะฮะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้สำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ